โอเควันนี้เราก็จะมาเล่น steam
ต้นไม้โดดไปไหนวะ
เดี๋ยวผมจะเป็นคน stream ส่วนพวกคนอื่นมันก็จะเป็น
ฝั่งนู้นอะฝั่งทางขึ้นโดดไปแล้ว
คน ไอ้นี่นะ
ใช่สีขาวเยอะจัด แต่กูหันไปกูเจอไอเมย์แม่งวิ่ง เจอไอเมย์มันวิ่งเล่นอยู่ตรงนั้น
โอเคเกมนี้ผมเคยเล่นไปแล้ว ครั้งหนึ่ง ใช่ไหม
เออ ด่าโบ้ด้วยด่าโบ้ด้วย เออด่าโบ้ด้วย
ผมมีอะไรจะบอก
โบ้ไม่ด่าก็ฟังเสียง
ช่องผมจะถูกลบ
ก็มันโดนกันคนละใบ
กำลังรอผู้เล่น
มันโดนกันคนละใบมันเลยไม่ค่อยพูดจาเท่าไหร่ ได้ไปกด
ดูมา
เขาพูดเรื่องอะไร
เออ
ไอ้ลูบี้ฝั่งนี้ลูบี้ลูบี้น้องฝั่งนี้น้อง วิ่ง ฝั่งนี้ฝั่งนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ฝั่งนี้ฝั่งทางขึ้นเนี่ยน้องมา รอเลย นี่สี่
คุณดูกี่คนแล้วนะ อันนี้ไม่ใช่ live stream สุดดิ หรือว่าใช่ ไม่รู้อ่ะ
ก่อนหน้า
เพื่อนมา
ไอ้ข้างไอ้ลูบี้อ่ะข้างไอ้ลูบี้อ่ะได้แล้วอ้าวมันไปแล้ว เนี่ยดูใต้บันไดก่อน เอาปืนเอาปืน แต่ว่าไอ้โบ้
<laughs>
เราวนอยู่แค่ตรงเนี้ยถ้าเราคอตรงนี้ได้ก็ได้เรื่อยๆเลย
อ่ะ ลืมไปเลย
จะไหลเลยไปกลับกลับกลับเรากลับเรา ไม่เกี่ยว เออ ไปทำซากอะไรเลย สะพานเก่าที่เรามา
เอาไฟฉายมาก่อน
ไอ้ลูบี้ขึ้นมาชั้นสองดีกว่า ชั้นสองเป็นเครื่อง ลูกนะมีแค่สองลูก
ผมจำได้มันจะถึงคืนที่สาม
เก็บเลย ต้องทำเครื่องสองลูก ใช่ไหม ตายข้างล่างครับตายข้างล่างค่ะ
เราต้องถ่าย
คือเห็นพวกที่ เฮียโม่ไอ้สัตว์ โม่มีชุบปั๊มยาให้มีรีโมทปั๊มยา โม่รีโมทปั๊มยาไอ้สัตว์ ปิดแล้ว
โอเค
เออ ข้างล่างมีอยู่ข้างบนยังไงก็ได้แต่ข้างล่างเมนูอยู่ ข้างบนมีหน้าที่ตกแต่งเอ๊ะ ต้องไปเอง ใช่ไหม พี่เหม่พี่เหม่พี่พี่พี่นะเนี่ยพี่เหม่พี่พี่พี่
จะถึงความจริงแล้ว
ตายเลย
โอเคไม่มีอะไรตกหล่น ด้านล่าง เฮ้ยตัวอะไร โอ้ชุดเลย เกือบแล้ว ไม่มีทางให้มันกลับมา โอเค ตายหมดแล้ว กดปุ่มได้
เสี่ยว เพื่อ ไปกันอยู่
ปึ๊บ แล้วก็สกัด โอเค ได้เทป
ตอนไม่อาบน้ำกินตอนไม่กินนี้หรอไก่ทอด
ไม่อะ
ขึ้นไปช่วงวันศุกร์ ข้างล่างเพื่อนเยอะละ ตอนขึ้นไปศุกร์ เอาไว้อ่ะ มันมีตังค์ปะ มันมีตังค์จริง ก็ซื้อเนี่ย ได้ ได้ครับได้ครับขับได้ทุกที่
สั่งแล้ว โอเค ไม่สามารถ
จีมอน เขียนก็ใหม่จีมอน อืม จีมอนแบบ
โอเค ให้ดีขึ้นหน่อย
แนบเลย
โอเคไม่มีอะไรเลย โอเคพร้อม ไปนอนก่อนนะอ๋อ ลืมเลย
แทงข้ามอุโมงค์ใช่ ตอนเล่นไฮโลกูก็นั่นแหละแทงข้ามอุโมงค์รัวๆได้ดิ ไฮโลอ่ะ แทงข้ามอุโมงค์พอคนเยอะหน่อยก็ปิดแป๊บนึงแทงธรรมดาก็ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่ต้องปิด
เสียงมันโดนปิดภายนี่แหละ3 2 1เสียงโดนปิดแน่ อ่ะ
งาน
ฮะ
ไม่เป็นนะ
ฮะ
ตัวอ้วนอ้วนปุ๊บเลยนะ ไอ้ฮาร์ดอ่ะมันอยู่ในนี้ มันนั่งตัวอ้วนปุ๊เลยนะ ถึงแล้วชั้นหนึ่ง อ้วนปุ๊บเลยนะ
คืนที่สามจะมีอะไรแปลกทุกคน
นั่งตัวอ้วนเลยนะ เนี่ย เนี่ย
ตาจ้าง อ้าวพ่อมึงไปก็ลืมเอาหนูไปทิ้งเลยเอาหน้าปากซอย
โอ้แม่งวิ่ งมาเป็นกองทัพเลย
แล้วมันปันก็ลืมมาเอ้าแล้วไก่ไปไหนอ่ะ
พ่อ
บอกว่าให้
เฮ้ย
หนังสือเอามาเอาได้เลย ว่า
นี่ข้าวแล้วเนี่ยข้าว เนี่ยพอยังกินเนี่ยทำอย่างเดียว
มันยืน
ออกนอกวิ่งสุดป่าแล้วกูไล่จับ
เฮ้ย
น้ำหูเท่ากันนะเนี่ยโรงพยาบาล ต้องไปโรงพยาบาลก็บอกยาโรงพยาบาลก็หาย
ตามแม่อาบน้ำอ่ะ
ไปแบบน้ำเลยจะได้ขึ้นบ้าน ข้างล่างร้อน
นี่ไงมันจะมีอะไรแปลก
ไอ้บอสมาด้วยไอ้บอสนั่งรถมาเองเลย นะ มันย้ายเข้ามากรุงเทพแล้วไง
ๆอะไรสักอย่าง
มันอยู่ไอ้วัดพระศรีวัด
อยู่บางนา
อะไรนะ
อยู่บางนาเนี่ย
ต้องบอกอยู่วัดมันส่งที่อยู่มาเนี่ย
ไหน
วัดพระศรีนู่น
มันภาษีอยู่มอมันนะ บางเขนนะ
ไม่ใช่วัดพระศรีนี่
เออ
วัดนู่นวัดอะไรวะ
ไม่ ใช่ภาษีภาษี
วัดอะไรวะ ตัวเมืองก็เรียกวัดอะไร
เฮ้ยอย่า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 
กำลังกับ เอ
อยู่นี่บอกให้แฟนมาหาที่ตึกเลยนะ
ไปดิไป
ฮัลโหล มาใครอ่ะ มารถอะไร ฮะ อยู่ไหน เสียงมัน อยู่ไหนอ่ะ
เสียงลมนะย่าไม่เคยเห็นเหรอ
อยู่ไหน อ้าว ทำไมไม่พูดอะเบาแล้ว
นี่สิบนี่บาทสิบนิ้วนี่บาทเดียว หมายถึงบาทเดียวคือผมแดง
เอาวางแล้ว
น่ารัก ไอเจสซี่เฮเวอร์คิวอัพนี่แบบ ใช่ไหมใช่คนนี้ เดี๋ยวก่อนค่อยกลับมาดู
อ๋ออยู่วัดอรุณบางเขนนี่หว่า
โอ้โหไปเข้าวัดเลยเหรอ
วัดอรุณแขวงวัดอรุณ
ปฏิบัติตัวไม่ดี
บางกอกใหญ่
เคลียร์ปูนไปก่อนตายค่อยกลับมาดู
อยู่บางกอกเขตบางกอกใหญ่
เก้าเรื่องสูง ไว้แก่
เกือบ โอเค
ใครอยู่ในนี้วะ
What's your name? Please tell me what's your name. What's your name? Please tell me what's your name. My name is
ขอมอขอมอ
Chi.
ขอมอ
What's your name? Please tell me what's your name. What's your name? Please tell me. What's your name? Please tell me what's your name. My name is ผู้แดง What's your name? It is what's your name? What's your name?
ตั้ง
It is what's your name? My name is พูดเอง What's your name? Please tell me what's your name. What's your ฮ่าฮ่าฮ่ามีสองตัว ฮะ อะไรนะ อะไร
เรียน
What's your name? Please tell me what's your name.
นะ
What's your name? Please tell me what's your name. What's your name? Please tell me what's your name. What's your name? Please tell me what's your name. What's your name? Please tell me what's your name. What's your name? Please tell me what's your name.
เอาแค่
What's your name?
เคาน์เตอร์ดู
Please tell me what's your name. What's your name? Please tell me what's your name. What's your name? Please tell me what's your name. What's your name? Please tell me what's your name. What's your name? What's your name? What's your name? Please tell me what's your name. My name is. What's your name? Did it? What's your name? What's your name?
ส้มตำเลยน้อง
Please.
ข้าวเหนียว ส้มตำ
What's your name? My name is. What's your name? Please tell me what's your name. What's your name? Please tell me what's your name. My name is. What's your name? Please tell me what's your name.
ฮัลโหล
Oh, what's your name?
อ้าว ตอนนี้อยู่ไหนกัน ฮะ อยู่ไหนอยู่กับพ่อเหรอ
What's your name? Please tell me what's your name? Tell me what's your name. My name is ตองไทย What's your name? Please tell me.
ไอ
What's your name? Please tell me what's your name.
แฟน แฟนยูที่มี
พ่อไปรับอยู่ใช่ไหม
ยูที่แฟนยูที่มี
My name is. What's your name?
เจอพ่อหรือยัง
Please tell me what's your name? Please tell me what.